สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกาตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้กาตี้มีหนึ่งคลิปที่จะมารีวิวค่ะ เป็นคลิปปั้นบั้นท้ายหรือว่าปั้นสะโพกของเราให้กลมเด้งนะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการความเซ็กซี่นะคะ เราไปเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ท่าแรกนะคะ นอนราบลงไปกับพื้นอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ยกขาข้างหนึ่งขึ้น อีกข้างดันก้นตัวเองขึ้นนะคะ เกร็งที่ก้นค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นจังหวะขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ท่าต่อมาค่ะ คล้ายๆกับท่าแรกนะคะ แต่เพียงแค่จังหวะเร็วขึ้นแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สลับข้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เราไปทำท่าต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ท่านี้เพื่อนๆทิ้งน้ำหนักลงไปที่ฝ่ามือนะ นิ้วมือแยกออกจากกัน และก็ขาให้ยกเป็น 90 องศาตั้งฉากขึ้นแบบกาตี้นี้นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมเกร็งก้นนะคะ มันจะได้โดนก้นมากๆเลยค่ะ สลับข้างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำเหมือนกันเลย ท่าต่อไปของเรานะคะ ทำเหมือนท่าเดิมเมื่อกี้เลยค่ะ เพียงแค่เราเหยียดขาออกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งก้นด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่าต่อมาก็จะเป็นท่ายืนกันบ้างนะคะ เพื่อนๆยืนเหมือนกาตี้นี่เลย ลงน้ำหนักไปที่ก้นนะ ใช้ก้นรับน้ำหนักค่ะ ก้นขาที่เราตั้งฉากนะคะ และอีกหนึ่งข้อสำคัญของท่านี้ก็คือ เพื่อนๆต้องทรงตัวให้ดีนะคะ อย่าเผลอล้มล่ะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็สลับข้างด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก้นจะได้เด้งสวยเท่ากันค่ะ กาตี้ต้องขออภัยในมุมกล้องท่ายืนด้วยนะคะ มันไม่ได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวยังไงกาตี้จะไปปรับปรุงนะคะเพื่อนๆ ให้อภัยเขาด้วยนะ ท่าต่อไปของเราค่ะ คล้ายๆท่าเมื่อกี้เลย แต่เพียงแค่เราไม่ได้ค้างไว้ค่ะ เราจะเหยียดขาออกไปแล้วก็ดึงขานั้นกลับเข้ามานะคะ ลงน้ำหนักไปที่ก้นอีกข้างหนึ่งที่เราใช้เป็นจุดยืนนะ เพื่อนๆทรงตัวดีๆด้วยค่ะ และก็สลับข้างด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ยังไหวกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้ายังไหวเราไปต่อค่ะ ท่านี้ยกขาขึ้นด้านข้างแบบนี้นะคะ เกร็งก้นค่ะ เพื่อนๆทิ้งน้ำหนักลงไปที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง แล้วก็เข่าที่อยู่ติดพื้นอีกข้างหนึ่งนะคะ อย่าลืมสลับข้างด้วยนะคะ ในคลิปต้นฉบับจะทำ2จังหวะนะ แต่กาตี้ทำ1จังหวะค่ะ เพื่อนๆเลือกเอาตามที่เพื่อนๆไหวเลยนะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นท่าหมาฉี่นะคะ ก็คือยกขาไปด้านข้างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้อง เกร็งก้นด้วยนะคะ ท่านี้จะได้สะโพกด้านข้างมากๆเลยค่ะ สลับข้างด้วยนะคะ ท่านี้เป็นท่าที่กาตี้ชอบมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีใครยังไหวอยู่ไหมเอ่ย ถ้าไหวเราไปต่อท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่านี้ทิ้งน้ำหนักไปที่ศอกกับหัวเข่าด้านที่ติดพื้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะคะ แต่เราต้องสลับอีกข้างหนึ่งนะคะ สู้ๆค่ะ ยังไม่จบนะคะเพื่อนๆ แต่ท่านี้ง่ายกว่าท่าเมื่อกี้หน่อยนึง ก็คือเรานอนราบตะแคงข้างไปกับพื้น แล้วก็ยกขาอีกข้างหนึ่งขึ้นแบบนี้นะคะ สลับข้างด้วยค่ะ ท่าสุดท้ายของเราแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ท่าสุดท้ายสำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีท่าอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ย สามารถกดดูได้ที่ด้านล่างคลิปของกาตี้นะคะ คือแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่โชว์เหงื่อหน่อยนะคะ เหงื่อออกเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กาตี้ด้วยนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองนะ บ๊ายบายค่ะ